เราเดินทางมาถึงกันแล้วนะคะ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาค่ะ งานลูกไรอัลวันนี้ค่ะ จอดรถ จอดรถบริเวณนู้นเลยค่ะ จอดอยู่ข้างทางค่ะ เพราะว่าไม่อยากวนแล้ว เวทีน่าจะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ ได้ยินเสียงแว่วๆ โอ้โห งานจัดใหญ่โตนะคะ ตอนแรกว่าจะไปจอดใน <laughs> สถานีตำรวจ แต่ขับเลยค่ะ ขับเลย พี่ลินไปนู่นแล้ว <laughs> เร็วมาก
ยี่สิบบาทเท่านั้นเป็นกระทงโรงเรียนของเรา
เรากำลังเดินไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันหน้าเวทีค่ะ ขณะนี้สองทุ่มนิดๆค่ะ ตามเวลาเลยนะคะ เรากะจะถึงนี่ประมาณสักทุ่มครึ่งสองทุ่ม
ก็สามารถซื้อใน
ทางเข้างานอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ประตูหนึ่ง ต้องมาลุ้นกันว่าเวทีคอนเสิร์ตจะไกลไหมนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันหน้าเวทีค่ะ วันนี้งานลูกไรอัลนะคะ เทศบาลนครแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีขึ้นสี่ทุ่มค่ะ
ที่สิบหกนี้นะคะโรงเรียนของเรา